ที่ว่าว่าที่เนี่ยทำไมถึงมีสองคนแต่ว่าว่าที่ในที่เนี้ยหมายถึงว่าที่อะไรฮะ
อ๋อครับ นี่คุณจะเปลี่ยนอารมณ์ขนาดนี้เลยเหรอ เออผม
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พิธาตอบแล้วหลังแม่แอฟทักษอรนะคะโพสต์โมเมนต์ฮิวใจติดแฮชแท็กว่าที่ทำไมมีสองคนก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอา FC เนี่ยว้าวุ่นหนักมากเมื่อคุณยายหมีไขศรีนะคะภรรยาคุณพ่อของแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมของตัวเองนะคะกับโมเมนต์ฮิวใจโดยมีสองหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลพระเอกรุ่นน้องคนสนิทของแอฟทักษอรนะคะและคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลร่วมเฟรมเดียวกัน พร้อมแคปชั่นที่ทำเอาฮือฮานะคะว่าช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิดภาค 2 แล้วก็อีโมจิหัวใจสีขาวสีส้มพร้อมติดแฮชแท็กว่าที่ทำไมมี2คนงานนี้นะคะคุณยายหมีเนี่ยชงเข้มมากค่ะก็ไม่รู้นะคะว่าแฮชแท็กว่าที่นี้นะคะจะสื่อถึงว่าที่อะไรแต่ก็ทำเอา FC นะคะว้าวุ่นอีกรอบสิคะท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามารัวๆล่าสุดวันนี้นะคะคุณทิมพิธาถูกผู้สื่อข่าวนะคะถามถึงประเด็นนี้ซึ่งนักข่าวนะคะยิงคำถามตรงประเด็นไปว่าคุณแม่ของคุณแอฟทักษอรโพสต์รูปกับคุณทิมและนนกุลพร้อมระบุข้อความว่าที่ทำไมถึงมีสองคนอยากถามคุณทิมว่าว่าที่ในที่นี้หมายถึงว่าที่อะไร คุณทิมนะคะตอบว่านี่จะเปลี่ยนอารมณ์ขนาดนี้เลยหรอพร้อมกับหัวเราะแล้วก็ตอบว่าผมยังไม่แน่ใจเพราะไม่เห็นโพสต์เลยยังไม่กล้าคอมเมนต์ซึ่งเมื่อวานก็โฟกัสโดยไปให้กำลังใจคุณแอฟแสดงความเสียใจซะมากกว่าเลยยังไม่ได้เห็นโพสต์แต่ว่าจะไม่ไปเป็นว่าที่อะไรในบ้านหลังนั้นใช่ไหมคุณทิมนะคะก็ตอบว่าก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าที่คุณทิมไปร่วมงานนะคะเพื่อไปให้กำลังใจคุณแอฟแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวค่ะความสัมพันธ์ก็ยังยืนยันชัดเจนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เห็นแม่ของคุณแอฟทักษอรเขาโพสต์รูปบอกว่าโพสต์รูปกับพี่ทิมแล้วก็โพสต์รูปกับน้องนนกุลแล้วบอกว่าที่ว่าว่าที่ทำไมมีสองคนว่าที่นี่คือว่าที่อะไรฮะ
นี่คุณจะเปลี่ยนอารมณ์ขนาดนี้เลยเหรอ ผมโพสต์อะไรนะครับผมยังไม่แน่ใจเลย
แม่ของแอฟทักษอร
แม่เขา มีรูปบอกว่าวุ่นจังใช่ไหม
แล้วโพสต์รูปที่ถ่ายคู่กับคุณพิธาแล้วก็น้องนนกุลแล้วบอกว่าที่ว่าว่าที่เนี่ยทำไมถึงมีสองคนแต่ว่าว่าที่ในที่นี้หมายถึงว่าที่อะไรฮะ
อ๋อครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆครับผมยังไม่ได้เห็นโพสต์เลยยังไม่กล้าคอมเมนต์นะครับก็เมื่อวานก็โฟกัสในการไปแสดงไปให้กำลังใจคุณแอฟแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวซะมากกว่าก็เลย ผมยังไม่แน่ใจว่าโพสต์เพราะว่าเมื่อวานกลับมาก็เอาลูกเข้านอนแล้วแล้วก็ตื่นเช้ามาที่นี่เลยยังไม่ได้ดู
แต่ว่าจะไม่ได้ไปเป็นว่าที่อะไรในบ้านหลังนั้นใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อเหมือนเดิมครับ
โอเค
ใดๆนะคะท่านผู้ชมเนื่องด้วยสถานการณ์นี้นะคะอยู่ในช่วงของการสูญเสียอยู่ในช่วงของการโศกเศร้านะคะแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ควรส่งกำลังใจให้หมามีแอฟนะคะก็อยากจะให้แฟนคลับหรือว่าแฟนด้อมแต่ละบ้านนะคะงดการจิ้นงดดราม่าแอดเนี่ยก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะช่วยกันส่งกำลังใจให้หมามีแอฟกันเยอะๆนะคะท้ายนี้เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้หมามีแอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ